พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันศุกร์ที่ ห้า กันยายน สัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโคโลสีบทที่หนึ่ง ข้อ สิบห้าถึงยี่สิบ พระคริสตเจ้าทรงเป็นภาพลักษณ์ของพระเจ้าที่เรามองไม่เห็น ทรงเป็นบุตรคนแรกในบรรดาสิ่งสร้างทั้งปวง เพราะสรรพสิ่งทั้งในสวรรค์และบนแผ่นดิน ทั้งที่แลเห็นได้และไม่อาจแลเห็นได้ เทพนิกรบัลลังก์ เทพนิกรนาย เทพนิกรเจ้าและเทพนิกรอำนาจล้วนถูกสร้างโดยพระองค์ทั้งสิ้น ทุกสิ่งถูกเนรมิตขึ้นโดยพระองค์และเพื่อพระองค์ พระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนสรรพสิ่ง และสรรพสิ่งดำรงอยู่เป็นระเบียบในพระองค์ พระองค์ทรงเป็นศีรษะของร่างกายคือพระศาสนจักร พระองค์ทรงเป็นปฐมเหตุ ทรงเป็นบุคคลแรกในบรรดาผู้ตายที่กลับคืนชีพ ทั้งนี้เพื่อพระองค์จะได้ทรงเป็นเอกในทุกสิ่ง เพราะพระเจ้าพอพระทัยให้ความบริบูรณ์ทั้งปวงอยู่ในพระคริสตเจ้า และสรรพสิ่งคืนดีกับพระเจ้าโดยทางพระองค์ พระคริสตเจ้าโปรดให้ทุกสิ่งมีสันติด้วยพระโลหิตที่ทรงหลั่งบนไม้กางเขนของพระองค์ ทั้งสิ่งที่อยู่บนแผ่นดิน และสิ่งที่อยู่ในสวรรค์ บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกาบทที่ห้า ข้อ สามสิบสามถึงสามสิบเก้า เวลานั้น มีผู้ทูลพระเยซูเจ้าว่า ศิษย์ของยอห์นจำศีลอดอาหารและอธิษฐานภาวนาบ่อยๆ ศิษย์ของชาวฟาริสีก็ทำเช่นเดียวกัน ส่วนศิษย์ของท่านกินและดื่ม พระเยซูเจ้าตรัสว่า ท่านจะให้ผู้รับเชิญมาในงานแต่งงานจำศีลอดอาหารได้หรือ ขณะที่เจ้าบ่าวยังอยู่ด้วย แต่จะมีวันหนึ่งที่เจ้าบ่าวถูกแยกจากไป วันนั้นผู้รับเชิญจะจำศีลอดอาหาร พระองค์ยังตรัสอุปมาให้เขาฟังอีกว่า ไม่มีใครฉีกผ้าจากเสื้อใหม่ไปปะเสื้อเก่าเพราะเสื้อใหม่จะขาด และผ้าจากเสื้อใหม่จะไม่เข้ากับเสื้อเก่าอีกด้วย ไม่มีใครใส่เหล้าองุ่นใหม่ลงในถุงหนังเก่า เพราะเหล้าใหม่จะทำให้ถุงหนังขาด เหล้าจะรั่วและถุงหนังก็จะเสีย แต่ต้องใส่เหล้าใหม่ลงในถุงหนังใหม่ ไม่มีใครที่ดื่มเหล้าองุ่นเก่าแล้วอยากดื่มเหล้าใหม่ เพราะเขาย่อมกล่าวว่าเหล้าเก่านั้นดีกว่า
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ผู้รู้เรียกตัวบทจดหมายถึงชาวโคโลสีตอนนี้ว่าบทเพลงสรรเสริญพระคริสต์เจ้า อาจจะมีผู้ฟังบางท่านถามว่าทำไมบางครั้งเราเรียกพระเยซูเจ้าบางครั้งเราเรียกพระคริสต์เจ้าแตกต่างกันตรงไหน คำตอบก็คือเมื่อเราเรียกพระเยซูเจ้าเราหมายถึงพระเยซูแห่งนาซาเรต พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงมารับเอาธรรมชาติมนุษย์ เป็นมนุษย์เหมือนเราเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ มีตัวตนอยู่ในกาลเวลาและสถานที่ชัดเจน ส่วนพระคริสต์เจ้าแปลว่าผู้ที่ได้รับการเจิมจากพระเจ้าเพื่อพันธกิจบางประการ และลูกาได้กล่าวไว้ในพระวรสารของท่านในบทที่สี่ว่า พระจิตของพระเจ้าทรงอยู่เหนือข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงเจิมข้าพเจ้าไว้ให้ประกาศข่าวดีแก่คนยากจน ทรงส่งข้าพเจ้าไปประกาศการปลดปล่อยแก่ผู้ถูกจองจำ คืนสายตาให้แก่คนตาบอด ปลดปล่อยผู้ถูกกดขี่ให้เป็นอิสระ ประกาศปีแห่งความโปรดปรานจากพระเจ้า ดังนั้นพระคริสต์เจ้าก็คือพระเยซูเจ้าผู้ถูกเจิมนั่นเอง เอปาฟรัสคงจะไม่ได้พูดให้ชาวโคโลสีเข้าใจความยิ่งใหญ่ของพระวรสาร เปาโลจึงเห็นควรนำเสนอองค์พระคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดพ้น ในกรอบของจักรวาลและประวัติศาสตร์ของการสร้าง ในการเทศของเปาโลท่านมักจะเริ่มต้นจากเหตุการณ์การกลับคืนชีพขององค์พระคริสต์เจ้าแล้วไล่เรียงไปตามลำดับเหตุการณ์ ในตัวบทที่เรากำลังพิจารณากันอยู่ในขณะนี้ ท่านก็เริ่มต้นจากพระคริสต์เจ้าผู้ดำรงอยู่ก่อนสรรพสิ่ง ทรงเป็นบุคคลแรกในบรรดาผู้ตายที่กลับคืนชีพ ผลที่ตามมาก็คือสรรพสิ่งดำรงอยู่เป็นระเบียบในพระองค์ ยุคใหม่เริ่มต้นพร้อมกับพระคริสต์เจ้า และจะบรรลุถึงความไพบูลย์เมื่อพระองค์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์ที่เกี่ยวกับพระผู้ช่วยให้รอดพ้นไม่ใช่เป็นเหตุการณ์ที่พระเจ้าทรงจัด ซ้อนเข้ามาในวิถีแห่งประวัติศาสตร์ ที่ดำเนินไปตามครรลองของมัน แต่เป็นแผนการที่พระเจ้าทรงมีพระดำริไว้แล้วตั้งแต่สร้างโลก เปาโลยกเรื่องเล่าในหนังสือปฐมกาลมาประกอบการอธิบายของท่าน และเปรียบพระเยซูเจ้ากับอาดัมมนุษย์คนแรก ที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมา เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์พระองค์ทรงสร้าง ตามภาพลักษณ์ของพระองค์ และให้มีความคล้ายคลึงกับพระองค์ พระองค์ทรงมีแผนการไว้แล้วว่าพระคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นอาดัมแท้จริง จะเป็นผู้ทำให้ความคล้ายคลึงนี้บรรลุขั้นสมบูรณ์ โดยการเอาชนะความตาย ด้วยเหตุนี้พระคริสต์เจ้าจึงทรงเป็นบุตรคนแรกในบรรดาสิ่งสร้างทั้งปวง เป็นบุตรคนแรกที่ปรากฏแล้วในแผนการสร้างของพระเจ้า โดยทางพระองค์มนุษย์ และสรรพสิ่งบรรลุความไพบูลย์ตามที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้แล้วตั้งแต่แรก ในการช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นพระคริสต์เจ้าทรงเสด็จมาร่วม กับความน่าสมเพชของมนุษย์ เพื่อยกมนุษย์ขึ้นมาอาศัยการทรมานการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนชีพของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน